สวัสดีค่ะทุกคน พรุ่งนี้โรงเรียนเปิดกันแล้วนะคะเด็กๆ แม่ก็จะมี อะไรเซอร์ไพรส์มาให้น้องน้ำขิงนะคะ นี่ พรุ่งนี้น้องน้ำขิงไปโรงเรียนวันแรกนะคะ แม่ก็จะให้น้องน้ำขิงเลือกนะคะว่า จะเอาด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ ถ้าด้านซ้ายก็จะเป็นเงิน เอาไปโรงเรียน 40 บาท ถ้าด้านขวาก็จะเป็น 100 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าน้องน้ำขิงเลือกด้านไหนนะคะ พรุ่งนี้น้องน้ำขิงไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ ทำไมคะ
แม่ให้น้องเลือกว่าน้องจะเลือกเอาเงินไปโรงเรียนด้านไหน มีด้านซ้ายกับด้านขวา
หนึ่งสอง
<laughs> อันเลือกเลยค่ะ
ขวาซ้ายดี
ก็อะไรใส่ดี
ขวาซ้ายอ่ะ
น้องก็เลือกว่าเราจะเอาด้านไหน
อะไร
นี่เป็นกล้องหลังนะคะ น้องน้ำขิงจะมองไม่เห็นนะคะ มีแต่แม่ที่มองเห็น
แม่มีใบอะไรมั่งอ่ะ
ไม่บอก
สีอะไรอ่ะ
ไม่บอก <laughs> แล้วน้องโมห้ามดู
โง่เลือกฝั่งไหน
อันนี้ของน้องน้ำขิงก่อน เดี๋ยวของน้องน้ำโมเดี๋ยวแม่ให้เลือก อันเลือกด้านไหน คือถ้าน้องเลือก
เดี๋ยว 10 20 30 40 50 60 70 80 90เอาฝั่งนี้
ถ้าน้องเลือกด้านไหนก็คือได้ไปเท่านั้นนะ เอาด้านไหนคะ
แม่จริงจังใช่ไหม
ปะ น้องน้ำโมไม่ต้องทำเค้กมองเลย
แม่ปวดฉี่
ไม่ได้ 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 นั่งลง เอานิ้วชี้เลย เอาด้านไหน เอานิ้วด้านนั้นนะ อ้าวหยิบไปเลย
ขอแลกใหม่
ไม่ได้ เท่าไหร่
ไม่เอาทั้งสองเลย
ไม่ได้
เอาไปใส่
ไม่ได้ ไม่ได้ พรุ่งนี้ต้องเอาไป40 บาทนะคะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่าน้องขิงจะได้